ป้อนแกะทุ่งดอกไม้และแปลงเขา
อืม
มันจะวนไป
ใช่ครับเป็นวนเส้นทางวนเลยครับก็เป็นตามเส้นทางนี้เลยครับ
วงกลม โอเค แต่ทางโอเคใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เปิดกระจกดูได้นะลูกฟ้าเปิดให้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็เข้ามาที่ฟาร์มโชคชัยแล้วนะคะ เป็นครั้งแรกของเราสามคนนะคะ กดถ่ายรูปไม่ได้มันไกลเกิน ก็เสียค่าบัตรมาผู้ใหญ่คนละหนึ่งร้อยแล้วก็เด็กห้าสิบบาท
อ่าเดี๋ยว
เปิดดมกลิ่นแกะ
ผู้ใหญ่เยอะกว่าเด็กอีก
เปิดดมกลิ่นขี้แกะหน่อย
อ่าเราจะป้อนแกะหรือเปล่าครับ
ฝนเริ่มตกปล่อยๆแต่บัตรแต่บัตรนี้เขาจะให้บัตรนี้มา
ผมมาจอดรถป้อนแกะได้
ผู้
ถ้าเกิดว่า
ผู้ใหญ่แพงกว่าเด็กอีกอ่ะ
ก็ใช่สิคะผู้ใหญ่ตัวใหญ่กว่า บัตรก็คือเก็บไว้ดีๆ สามารถออก
แต่ทาเบอร์แลนด์นะ
ออกแล้วก็เข้ามาใหม่ได้
แต่แม่แต่ทาเบอร์แลนด์
อื
ผู้ใหญ่
มปันดูมีวัวกระป๋อง
อุ้ยเออดีไม่ร้อนไม่ร้อน ป้อนแกะป้อนแกะสิบห้ากิโลเมตรป้อนเลยไหมฝนมันตกอยู่ปล่อย
อ๋อ เราวนดูก่อนก็ได้ไหมหรือว่า
ๆอ่าอ่านี่ไง ข้างบนดูนะ
อ๋อ แต่มันวนดูได้รอบเดียวป่ะหรือว่า
แม่เมื่อกี้หนูเห็นแท็กซี่ด้วยอ่ะข้างหน้าเรา
ไม่มันออกมาใหม่ได้
หรอ มีแท็กซี่ด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิวกันหน่อยนะ
ไม่ลงก็ได้เนี่ยแต่มันปันดูวิวได้เนี่ยเนี่ยมา
เออ เดี๋ยวแม่ถ่ายให้
ดูไป
อ๋อ
อันนี้คือแกะนะครับ
เป็นไง
ปากหนูยังเหม็นอยู่นิดหน่อยนะคะ
ดี
เออค่ะค่ะ
อย่างเงี้ยดีลูกไม่ไม่อยากลงก็ไม่ต้องลง
เดี๋ยวเราก็จะเข้ามาอีกรอบดีกว่า เราไปวนดูไกลๆก่อน
ดูว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ มันปันดูวัว
โอ้เพื่อนไปยับวัววัวนมวัวนมนะครับวัวนม
มันเห็นวัวเปล่า
เห็น
เออเดี๋ยวมันจะออกไป
เดี๋ยวเราจะไปพักตรงลงลงลงนี่กันลงผ่าน
นี่ตรงนี้ก็มีวัวอยู่ตรงนี้เห็นไหมทุกคน
วัว นี่อันนี้วัว วัววัวตัวเมียนะลูก
วัว
ตัวเมีย
มันปันจะไปรีดนมวัวเหรอ
ที่นี่เขาเลี้ยงวัวตัวเมียหมด สนใจด้วยนมวัวไหมจ๊ะนะ
ว้าน้องวัวมา
อ๋อ วัว
มาดูวัวดิ
เราจะเหยียบ
ฝนก็ตกจ้า ตรงนี้เราก็ลงมาแล้วนะคะ เป็นฟาร์มโชคชัยตรงนี้ ดูวิทยากรลุงบอยนี่
เราป้อนอาหารสัตว์มีโรงคาวบอยนี่เรียกนมวัวตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้มีผลิตภัณฑ์จุดถ่ายรูปด้วยเข้าไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยววนออก
เอาไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ก็มีโซนสัตว์เผือก
โอเค
มีไอติมขายด้วยนะข้างใน
มีไอติมด้วย มันปาระวังรถนะ อืม ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในฟาร์มแล้วปะ ซึ่งถ่ายรูปก่อน
เข้ามาในฟาร์มนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า สกไซฟาร์ม
ตกใส่ฟาร์ม
สกไซฟาร์มสกไซ
ก็อยู่ที่ฟาร์มโชคชัย
เดี๋ยวมันปันจะ
อืม
เป็นผู้นำในการรีดนมวัว
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรมันปัน ป๊าป๊ามันออกมาข้างนอกด้วย
อะไร
น้องก็ออกมาข้างนอกได้ไง
น้องคือ
อย่าชาร์จฉันนะ
ก็หิว
เขาบอกว่าแพ้เอ้ยไม่เอาดีกว่าไม่ป้อนแล้วฉันกลัว
นี่ไปไปไปแล้ว
หนูอยากลง
กำไรก็มา
เดินเข้าไปดูกัน
ตอนนั้นที่เรามาก็ตรงนี้แหละ
เพื่อปกติเขาจะมีแบบ
ที่หนูเห็นเลย
โอ้ยมันมาข้างหลังเราตอนนี้
ไปอีกประมาณปลาไป
มันปัน มันเดินตามมันปันมาแล้ว
ต้องกระต่ายไปดูกระต่ายได้ตอนต้องกระต่ายได้เลยนะ
แพ้
หน่อย
เฮ้ยดูตัวเล็กน่ารักจังเลย
เดินตามมาด้วย นะหลบให้เขาก่อนหลบให้เขาก่อน
โอ้เขามีนั่งรถม้าด้วย ฉันกลัว ฉันกลัวจ้า
มา
ไม่เป็นไร
เอาเดินไปแล้วรอก่อน
ไม่ดูตัวเล็กอะ
ไม่
ไปดูฝั่งนี้ก็ได้ มันหนาวเหรอ อุ้ยมีหมาหมาต้อนแกะอยู่ตรงนั้นด้วยมันปัน
ไปที่โรงวัวตรงนี้
พี่บอยมีหมาตรงหมาต้อนแกะอยู่
อืมน่ารักจัง ตัวเล็กมีตัวเล็กมีค่ะดูก็จับได้
มันดูไหมดูกับป๊าป๊า ดูกับป๊าป๊าแล้ว เหมือนกระต่ายเลยอะ
จับได้ไหมลูก
ลูกเป็นไง
จับได้ลูกแกะ
เหมือนกระต่ายเลยอะ
นะ นุ่มเหมือนขนนะนุ่มไหมคะ
นุ่มไหม
นุ่มนะคะ
นุ่มมาก
ไม่จับนะครับเบาๆนะครับ แต่ไม่พี่ไปดูจับ
จะลองจับไหม
เอาปันไข่เออ
มันนุ่มมากเลยมัน
กี่เดือน
ไข่กับน้องเลย
นี่หกวัน หกวันเองเหรอโอ้
โอ้ยอายุหกวันเขาเพิ่งออกมาเอง
ยังไม่ถึงเดือนหกวันเอง
ไหนโชว์ขวดนมวัวหน่อยสิ
เออป้อนนมวัวแล้ว
แต่ว่านมวัวแล้วปะ ไม่มีถังขยะเหรอนู่นมีถังขยะเป็นบ้านอยู่ตรงนู้นไง
เห็นมาแล้ว
มันปันไหมถ่ายรูปให้ อ่ะหนึ่งสองสาม
หนูว่าลูกแกะเมื่อกี้มันน่ารักมาก
น่ารักเนาะอยากไปจับน้องอีกไหมล่ะ
อยาก
เดี๋ยวไว้ไปเดี๋ยวเดินเข้าไปอีกนะตอนจะกลับอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ ป๊าป๊าซื้อป๊าป๊าซื้อนมวัวมาแล้ว เดี๋ยวป๊าป๊าจะเอาไป
แต่หนูอยากไปรวบขนอันนั้นอีก
แล้วก็ไปอันนี้ด้วยอ่ะป๊าป๊าจะ
อยาก อยากรวบขนอันนั้นอีก
เนาะเดี๋ยวเราไปกันนะ
แม่
เราไปทำกิจกรรมให้ป๊าป๊า
เขามีความผมด้วย
หมาหมาหมานั้นน่ะมันฉลาดมากเลยรู้ป่ะถ้ามันเป็นเห็นน่ะ
อ๋อนี่ไงแกะเนี่ยป้อนแกะ ป้อนแกะป้อนต่าง
ป๊าพร้อมจะไปให้นมวัวแล้ว ป๊าป๊าอีกแล้วเป็นป๊าป๊าอีกแล้ว
ดื่มนมทุกวัน แล้วเราให้นมกินนมก่อน
อืมโรงอาหารวัวคืออะไร
ไหนเขา
หญ้านี่เองเนี่ยเขาเขียนว่าโรงอาหารวัว คือต้นหญ้า จุดป้อนอาหารวัว ป๊าป๊าไปแล้ว
ไส้เดือนตัวใหญ่มาก
ฮะ
ไส้เดือนตัวใหญ่
เดือนยักษ์
เขามีการทำรูปปั้นไส้เดือนเลย
ป้อนไส้เดือนมีเลยอุ้ยมาแล้ว เฮ้ยป๊าป๊าจะไปให้ ป๊าป๊าจะไปรีดนมวัวแล้วมันปัน
จ้องก็จ้อง
เฮ้ย แล้วน้องเขาก็มีหลายคนด้วยนะเอามาขวดเดียวอะ มันปันไปดูป๊าป๊าแล้ว อ๋อพี่เขาพี่เขารีดนมวัวเห็นไหมดูนี่เดี๋ยวป๊าป๊าทำนะตรงนั้นแหละ เดี๋ยวป๊าป๊าเขาทำแบบนั้นนะ โอ้ยน้องวัวมีตั้งหลายตัวเนี่ย
นะ
อะไรนะ
แล้วอยู่ข้างหลัง
ป๊าป๊าก่อนเลยนี่เดินด้วยกันแม่ก็อยู่ตรงนี้เขาอยู่ในคอกไม่เป็นไร ป๊าป๊าอุ้ยจุงมันปันไปด้วยมามาปันให้กับแม่นะ เฮ้ยน้องยังกินแม่นี้เลยให้ตัวไหนปันปัน
มาถึง
ให้น้องตัวไหน ให้น้องตัวไหน กลัว จับมือแม่จับมือแม่
เดี๋ยวดูนะครับคุณแม่ คุณแม่จะพาไปกิน นะครับเน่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 โอ้โหกินใหญ่เลยนี่นี่
อ๋อไม่เป็นไรนะ
หิวหนูหิวแล้วลูก
โอ้ดูดนมแม่ โอ้ยใหญ่ใหญ่อันนี้กันนะลูกมันหมดแล้วมันมีขวดเดียวอะ
ดึงออกมาดึงดึงดึงออกมาเลย
มีขวดเดียวอะลูก
ดึงเออดึงให้ตัวอื่น
มันหมดแล้ว มันหมดแล้วเธอ
อืมให้สองตัวหมดแล้วนะครับ
มันหมดแล้วลูก
เยี่ยม
มันเดินน้ำลายออกเดิน
ล้างมือก่อนนะคะ
ขอ ขอ
อ่ะ
แม่ล้างแล้วเหรอคะ
อุ้ยไม่โดนมือคุณเลยค่ะ
แม่ล้างแล้วเหรอคะ
นี่ไงค่ะเดี๋ยวจะล้าง แม่แม่ไม่ได้ไอ้นี่ให้ป๊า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 ทำ เพราะว่าแม่
สลับได้สลับป้อนได้ มีคนนะครับ
ปันปันจะไปรีดนมวัวแล้วปัน ปันไม่เอาหมวกให้เอาหมวกออกให้มา อ่ะปันไปดูกับป๊าป๊าแล้วเดินไป
อยากดูป๊าป๊า
ไปดูข้างๆป๊าป๊านี่ไงไปนั่งข้างๆป๊าป๊าก็ได้ <laughs> นี่ดูป๊าป๊าจับดิปันปันมาดูฝั่งนี้ เขาอยู่ในกรงหนูมาดูฝั่งนี้ มันปลารีดนมวัว
อ๋อ ตาม
จับบีบ
อ๋อ
นี่เขาได้แบบนี้แฮะ
อ๋อ
เฮ้ยป้าป้าป้ารีดนมวัวแล้ว
อ๋อ อ๋อ
มาดูกันแล้ว มาดูกับแม่แล้ว
อ๋อ
เร็วเร็วมาเร็วมาขึ้นมาแม่มาอยู่นี่
อ๋อ อ่ะให้แม่บ้างให้แม่บ้าง
นี่ไงคะเห็นไหมกำ
อ๋อ
นี่ไงปันปัน ตอนนี้เราอยู่ที่ Farm Chokchai เมื่อกี้ไปรีดนมวัวมาปันมานี่แล้ว ไปรีดนมวัวมา
ฝนจะตกแล้วนะคะ
ปันปันทำไมไม่จับวัวล่ะ ปันไปขี่ไส้เดือนเร็ว
แม่ถ่ายขี่รถแทรกเตอร์มาหน่อยนะ
เออเออเออ นี่มันรถอะไร
แล้วอะไรนะ
อยากไปจับอะไรหรอ อ๋อ ลูกแกะตัวนั้นน่ะหรอ
อ๋อดูแกะมาดูสิ
ไปดูไปไปไปแม่พาไปดู ป๊าป๊าขึ้นไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีเขาฉลาดเขาฉี่
เออตอนนี้เขาฉลาดเขาไม่ทำอะไรหรอก น่ารักจังเลย น้องน่ารักจังเลย
ถ่ายกับน้องไหมครับ
อ่า มืดตื้อๆถ่ายกับน้องฉี่ทำไม เออถ่ายกับน้องฉี่
น้องเท่นะ เท่นะฉี่ฉี่ด้วยนะ ไม่ น้องฉี่
ฝนตกแล้ว เขาจะหลบฝนกันหรือเปล่าเนี่ย
ฝนตกหนักเลยนะอืมฝนตก
น้องยังฉี่ไม่เสร็จอีกเหรอ น้องยังฉี่ไม่เสร็จอีกวันดูน้องอ่านประวัติศาสตร์หน่อยฮอลลีวูดคาวบอย
ทีมอเมริกันฟุตบอลบัฟฟาโลบิล
โอ้ยังไม่เสร็จอีก
ยังไม่เสร็จอีกเหรอตัวนั้นน่ะ ยังฉี่ไม่เสร็จอีกเหรอน้องค่ะ ต้องถ่ายต้องกด กดไม่ได้ Farm Chokchai กิจกรรมเยอะมาก แต่ว่าวันนี้เงียบๆฝนตกด้วย ปันปันบอกว่าอยากไปซื้อขนมกินแล้ว
ป่ะ
แกะตัวนี้มันฉี่
ฉีกแกะฉีก
ไม่ฉี่เลย
แล้วปันก็เลยไม่จับน้องมันเลยตอนแรกบอกอยากจับน้อง อ่ะทุกคน ฝนตกจ้าคุกค่ะคุกค่ะ
แต่อยากซื้อนมเม็ดจังเลย
เดี๋ยวไปซื้อนมเม็ดข้างหน้าหนีกลับขึ้นรถกันแล้ว วิ่ง วิ่ง ไป นั่งหน้าแม่ก่อน
เริ่มเหม็นแล้วเนี่ย
อ่าอย่าเอารองเท้าเอาลองนั่งตรงนั้นแหละลูกโอ้ยฝนก็ตกนี่คือม้าเผือกของเรานี่ ไปแล้วไปแล้ว
อยาก
เปียกหมดแล้ว บ๊ายบายป๊าป๊าไปเลย ฝนตกจ้า
อันนี้เรียกอะไรม้าดุเหรอปะ
เออแม่ดุ
ม้าดุมา
เพราะว่า
บ้านแกะ
สัตว์เผือกนะคะก็คือ
คือยังไงนะครับ
แกะปกตินะคะก็คือสีเผือก
เอาเผือกไหม สีก็จะสีขาว
ซื้อเลือกยังไง
ก็คือขาวไงมันไม่ได้เผือกไง
เมื่อกี้เราเจอ เราเจอสัตว์เผือกนะครับที่ยุ้งข้าวก็คือแมวเผือก
ป๊าป๊ามันกระเด็นมาถึงเท้าหนูเลยนะเนี่ย
อืมสารจังเลย อันนี
อืมก็มีสั้ตว์ต่าง
อันนี้เป็นดองกี้นะครับ
ดง
อีดองกี้ดองดองดอง
ๆดองดองดอง ดองก
ดองกี
ดอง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 กี้
นี่หนูมี Happy birthday to you
ดอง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 กี้
อะไรอะ
เค้ก
ไปเก็บอะไรมาเอามายังไง
นี่ไงพิพิธภัณฑ์สัตว์